ตอนนี้เราเอาอาหารมาเลี้ยงน้องหมาจร เศษอาหารแล้วก็อาหารเม็ดที่มีคนบริจาคมาค่ะ กองไว้ถึงตรงนู้นเลย ได้ยินเสียงลูกหมาเห่าไหม เป็นลูกหมาที่แบบว่าเพิ่งจะเดินได้ไม่นานอะ เห่าตรงนี้ เห็นไหม เห่าตรงนี้แล้วก็เห่าตรงนู้น มันไม่ยอมออกมา เราคิดว่าอีกประมาณไม่กี่อาทิตย์มันจะต้องออกมา มันมีอยู่ตัวหนึ่งสีดำที่ออกมาแล้ว แต่มันมีอีกที่ไม่ยอมออกมา แสดงว่ามันยังกลัวคนอยู่ ไม่รู้ว่าลูกของตัวไหน มันอยู่ตรงนั้น ตัวเล็ก สีดำ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม มันวิ่งออกมาจากกองขยะ ดีนะเราขยักอาหารไว้ให้มันอะ นี่มากันละ ไปเร็ว กลับมาแล้วนะ ที่เราบอกว่ามันชอบทำคอเอียงอะ มันกลับมาแล้ว ตัวสีขาวก็กลับมาแล้ว สีขาวหมาโตอะ เราว่านะ ลูกหมาตัวนั้นมันน่าจะเป็นลูกของหมาแม่ลูกอ่อนที่มากินกับพวกเนี้ย เราเห็นมันเดินเข้าไปในนู้นแล้ว เข้าในป่าตรงที่มันมีหมาชอบเห่าอะ น่าจะอยู่ตรงนู้นลูกมันอะ คิดว่าอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์น่ะ มันคงจะพาลูกมันขึ้นมา